มาครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ c h anel n PPS Studio ครับอยู่ด้วยกันกับผมในเกม Red Alert Online ครับแมปออยแบบ6คนนะฮะเล่นกันแบบ ffa ครับผมมาเกมนี้เราเปิดยูรลิด้วยล่ะนะปิดประตูว้ Unit ready. Construction complete. Unit ready. Building captured. Four miners under attack. Unit ready. Four miners under attack. Construction complete. New construction options. New construction options. Unit ready. 147. Four miners under attack. ready. Four miners under attack.

เไว้เวนเน๊ไฟฟ้าเอ้าบ้าเอ้ยดันมาพร้อมกันซะได้ลงทักไกลเลย Building infiltrated. Unit lost. Building new technology acquired. Training. Train. Unit ready. Construction complete. Building. Yes, Unit ready. Construction complete. Right new, construction now. complete. Now. new construction options. Unit. Unit Building. Construction Everything complete. Tools of the trade. Unit ready. Unit ready. Unit. Unit ready. nó, Unit. Minor. Building. ready. No help. No help. เอาแล้วกูเข้าคนโอ้โหยยยยยซ้ำซ้อนผมได้รถได้คนแล้วแต่ไปเข้าซ้ำครับคุณผู้ชมไอ้บ้าเอ้ยบ้าเอ้ยทำอะไรลงไปเนี่ยโดนเลยเอาลงก็ปีขึ้นมาก่อนอั้นแรก หมอนี่ได้สปายเหรอแพตเทิลแลบด่วนได้สปายรถถังจริงด้วยปิดซึมมาลงคอปปี้ถ่านไฟมาไฟฟ้าไฟฟ้า ปลังไฟอีกฐานคนมาเพิ่มอีกเราต้องไปลุยกับมัน,ม,นมานี่แล้วไปลุยมันเลยรถแตกมา unit ready unit promoted my น้ unit lost my น้ unit ready unit lost u n i กูก็ไม่มีสำรองเหมือนกันว่ะ unit lost our base is under attack unit ready โอ้กูก็ไม่มีสำรองด้วยไม่เป็นไรกูยังมีอันนี้อยู่ unit lost unit lost

Unit speed upgraded. Everything. Unit firepower upgraded. Yeah. Up. Unit ready. The over. Unit ready. minor Unit, Unit ready. Unit lost. Oh. Unit lost. Unit ready. Unit promoted. Unit lost. Unit ready. Unit promoted. Man Unit oh. ready. Man, man unit lost. unit ready. unit promoted. unit lost. unit ready. unit lost. okay. unit Here ready. Oh. unit ready. Ma. unit ready. unit ready. Unit lost. Unit ready. Unit ready. Unit lost. Unit promoted. <coughs> no I know. Gotta go anyway. Unit ready. Up and over. Unit ready. Unit lost. Unit ready. Unit lost. Unit ready. Unit lost. Unit promoted. Ma, ma. Unit lost. Unit promoted. Unit ready. Unit lost. เรียบร้อยไปดิพอเทสยังมีนี่มานี่รีบด่วนรีบด่วน Base Building attack Positional Lamarck Ready is Sir under Puttle Ready Unit Unit Building On On hold KWC hold พอละมานี่เพื่อนเองเป็น4เราจะไปถล่มมันอีกครับมอนี่แหละ มากวนผมหลายรอบไปไหน้น้องเก็บกล่องฟรีได้ยังไงไปลุยมันดีกว่าฐานแมนทีหลายอันว่ะเข้าไปถล่มมาเรื่อยๆครับ แตกไหมแตกไหมแตกศูนย์เก้าแปดเจ็ดมีสี่มาโอ้โหเก็บมันก่อนเก็บมันก่อนเก็บมันก่อนครับ Got ahead of unit. Unit ready. Manu, no unit promoted. Unit ready. Unit ready. Unit promoted. Unit lost. Unit promoted. Unit lost. Unit lost.

ม่งต้องออกไปยิงละพิซซึมมาเพิ่มดิมังมามังมาสร้างมาทำไมวะสร้างมาทำไมวะอืมสร้างมาทำไมวะมาดิมานี่มา Unit ma. unit lost. unit promoted. unit ready. unit lost. ma đi unit ready. unit promoted. Unit ma đi anh unit promoted. unit ready. unit lost. ma đi anh ủ. unit lost. ăn rồi nón. ăn rồi อฝ้ากูนักเห็นกูง่อยหน่อยเอาใหญ่ <laughs> เห็นกูง่อยเอยเอากูใหญ่เลยนะมาที่เหลือที่มันนี่มันมือใหม่ทั้งนั้นเลยนี่หว่า ดีนะ <Unit ready. S 1> ที่มันเป็นมือใหม่กันทั้งนั้น <Unit ready. S 1> ไปครับลุยไปนะ <Unit ready. S 1> อย่าให้มันได้ฟาร,ร์มเยอะแยะเดี๋ยวมันจะลำบากเราฮะ <Unit ready. S 1> อย่าให้มันได้ฟาร,ร์มเยอะแยะครับ <Unit S 1> อย่าให้มันได้ฟรร <Unit ready. S 1> าร์ม,รรม Unit Unit อืม <Unit ready. S 1> อืม อออออมมาเลยมาเลย,าเลยาตายแล้ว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 นี่ครับคนบินผมเยอะครคนบินผมเยอะอุ้ยรอบนี้อตายของจริง รอบนี้จะตายของจริงมายู่ตัดตอนมันก่อนมันโดนตัดตอนมันโดนตัดตอนมันแล้วค่าตัดตอนมัน้ะมากูบวกเลยมะเอามึงหนีทำไมเล่า ลุยแม่งนี่อโดนฆ่าตัดตอนนะนายมันเดินข่าตัดตอนอืมทั้งแถบไปดับไปดับดับเยอะๆหน่อยเอาเดี๋ยวกูกลับมาใหม่ขอรวมคนแปบ๊บมาคูบวกตรงนี้มาไปดับสร้างนานหน่อยนะน้อง ยิงทิ้งไม่หลายอันอยู่ยิงทิ้งไม่หลายอันอยู่อืมเอาตัดไฟก่อนกูตัดไฟก่อนมาเนี่ยมาเนี่ยตัดไฟครับผมตัดไฟก่อนนะไม่มีไฟปลอดไฟหายหวังมาได้เวลาเก็บยูนิตแล้วมา ไม่ต้องสร้างทมสร้างแหมเห็นพี่ง่อยหน่อยเอาใหญ่พวกเองอไม่มีไฟ,ไม,มไ,ฟไ,ไ,มไ,ไม่มีไฟทำอะไรไม่ได้เพื่อนไม่มีไฟทำอะไรไม่ได้มันจบแล้วเพื่อน ดีนะได้ไอ้นี่มาคนบินแล้วก็ลงก็ปี้ฮะมันจะทำให้ล็อกเกเทียผมมันสร้างเลยโอ้โเยยมเก็บได้กูเก็บตั้งนานยังไม่ได้มึงเดินแป๊บเดียวได้แล้วมึงนี่เร็วจริงๆแตกนะเออมาโอ้ยรอดไปฮะมาไอ้น้องแหลกลานซะ ไม่หนู <Unit S 2> ไม่หนูตัดไฟก่อน,อนแล้วทุกอย่างจะหายห่วงเป็นไงล่ะ <Unit S 2> ไม่มีไฟไฟ,ไฟฟ้าเป็นเรื่องสำคัญนะน้องต้องอกอกไฟหมดได้ยังไงฮะแม่งรอด <c oughs> บุดบิด <c oughs> รอดมาได้ยัยงไงครับ <are> มาร์ครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ช anel PPS Studio <S ครับอยู่ด้วยกันกับผมในเกมเลดเดอร์ลออนไลน์ครับ <Building. S 2> แมปโอโอยแบบหกคนนะฮะเล่นกันแบบ FFE ครับผมมาลุยกัน New เริ่มแรกเราต้องไปเปิดแมปก่อนนะคุณผู้ชมแล้วก็ปิดประตูด้วย oh. ไม่ให้ใครเข้าฮนะ <c oughs> ปุ๊บ <New> อันแน่แน่จะมาจะมาไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอก Blue pumpkin, thê hoi, xóm a dưỡng pumpkin là Building Low power Unit ready Clear new construction construction โอ้โหผู้ไม่ไหวแน่เลยมาเร็วมาเร็วะมาเร็ววะมาเร็วรวะใจยเย็นฮะอย่าใจร้อน ใจร้อนไม่เป็นผลดีกับใครทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเราต้องใจเย็น Unit, <Ready. S 1> รถต้นไม้ไปจอดมั้งมีมานน่ปั๊ม <Unit, Ready. S 1> มาอีกเปิดแมพสิขึ้นรถปะโอ้ยลงต้อมมา ชอปเปอร์มานี่เล่นดึกมากนะประมาณตีหนึ่งอ่ะน่าจะมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นแหละมือใหม่น่าจะนอนกันหมดแล้วคิดว่านะอือไฟฟ้านั่งตรงนี้สิ แล้วก็ลงซื้อถูกมาสิยังไม่ได้เปิดแมพเลยเนี่ยไปยิงปั้มกลางก่อนอย่าให้มันมีอะเราเปรียบคนอืน่นมันเอาเปรียบคนอืน่นเก็บต้นแรมด้วยอโอ้ยแหลกแหลกโอเค โอ้ยได้สปายสซวยดิได้สปายก็สซวยดิลงรถมาอีกแย่แล้วครับเขาได้สปายฮะคุณผู้ชมทำอย่างไรดีไปเพิ่มตรงนั้นอันหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า ไปสิทำไมไม่ไปวะ <Unit ready. S 1> เร็วนี่โอเคมานี่หลบหลบเร็วหลบเร็วนี่ขายออก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดกำแพงนี่ขายออกไปทุกคนเอาแต่แคมป์กันนะตอนนี้ไฟฟ้ามา

ฐานคนฮะออ้ยคีรอบเอด้วยต้องเอาด้วยมาเร็วมาเร็ว building construction complete unit ready Gear report Gear reporting. Gear report, Gear report. Gear report. Unit New Gear report. Unit ready, the ready. The ready. จเย็นฮะออกไปฮะเบอร์ห้าไปตรงนั้น Building. Unit ready. Construction complete. Unit ready. Building. Select target. Unit ready. Construction complete. Unit ready. Unit lost. Unit ready. Unit ready. Unit lost. Unit ready. ไม่สนใจกูเข้าบ้านมึงล่ะโอปะมาคันหนึ่งดิ Hmm. Unit ready. Our base is under attack. Unit ready. Unit lost. Unit ready. Unit lost. Player defeated. Unit ready. Unit ready. Unit ready. Unit speed upgraded. Unit ready. Error reporting. General Unit ready. Construction complete. reporting. Building. reporting. Construction complete. unit ready Building. Construction complete. Helium mix optimal. of reporting. Building. Unit ready. Construction complete. Acknowledge. Unit ready. Acknowledge. Mobile construction center. Commander? Unit. Yeah, Unit lost. Building. Our base is under attack. Unit ready. Unit lost. Unit promoted. Unit lost. Cannot deploy here. Unit lost. Unit lost. Unit, lost. Unit ready. Construction complete. เบอร์5ครับลุยเข้าไปืม unit ready unit lost unit lost unit ready unit lost มาไอ่หนูที่มาแล้วไอ้หนู unit lost เก็บแม่ฐานแม่มันก่อน <Unit lost. S 1> เอาฐานแม่มันเลย unit lost ยิงโอ้ <Unit S 1> oh, แม่งมันรอดไปได้อยู <Unit S 1> เ่เร็ว Under attack. unit ready. Mm. unit lost building unit promoted unit lost unit ready unit lost cannot deploy here our base is under attack unit lost unit promoted Wah. unit promoted Wah. unit lost unit promoted

โอ้โห oh. นุงเคลียร์ก่อนกูวางไม่ได้วางไม่ได้าไม,ไดมาไีน Unit promoted. Unit promoted. Unit promoted. Unit <coughs> Mang ma. Hero Hero mix Unit ready. Unit Unit promoted. mà, bé. hả? Ma gì hả? Ma gì hả? Ma gì hả? Một ngạ. ไปไหนไปไหนจะไปไหนไปไหนเพื่อนหายทั้งแถบหายทั้งแถบมาเดี๋ยววะมาเดี๋ยววะะมาเดี๋ยววะมาเดี๋ยววะแล้วไงอ่ะเพื่อนแล้วไงครับใครต้องแครบใครต้องแครบ นักช่วยยังไงนักช่วยเหรอ,อ,อเป็นนักช่วยอะเพื่อนไม่สนหรอกไม่สนหรอกไม่สนหรอกองไงป้อมสอยหยุดแล้วเพื่อนป้อมสอยนะหยุดแล้ว